ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่านิทานต่อจากคลิปที่แล้วกัน คลิปที่แล้วนะคะ <laughs> คลิปที่แล้วกัน <laughs> คลิปที่แล้วค่ะ ก็ คลิปที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถแบบ ไปย้อนกลับไปดูได้นะคะ คลิปที่แล้วเราเล่าเรื่องแม่ไก่สีแดง ก็ลองไปหาดูนะคะว่าเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับไก่แล้วก็เป็นยังไง แต่วันนี้ค่ะจะมาเล่าเรื่องซุป ตะปู <laughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่าเนี้ย เราอยากให้ทุกคนแบบ ลองมาเดาเล่นๆกันไหม เดาเล่นๆกันไหมว่า ชื่อเรื่องอะเรื่องว่าซุปตะปู แล้วเป็นนิทานสำหรับเด็กทุกคนว่าเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรคะ ขอพรหรือเปล่านะ หรือว่าเทวดาไหมนางฟ้าหรือเปล่า ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ก็งั้นแบบเรามาดูกันนะว่าแบบในเนื้อเรื่องอะ ในเรื่องที่ชื่อว่าซุปตะปูอะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะคะ ก็เย็นวันหนึ่งในฤดูหนาว พระอาทิตย์เพิ่งตกดิน ชายพเนจรวันหนึ่งเขาก็เข้ามาเคาะประตู กระท่อมหลังหนึ่งขอพักค้างคืน มันไม่ใช่เสียงตุ๊กตุ๊กตุ๊กดิน้ำเสียง หญิงชราค่ะที่อาศัยอยู่ในกระท่อมนั้นก็แบบก็ได้แบบยอมให้พักก็ได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหญิงชราก็บอกว่าแต่อย่าหวังนะว่าจะมีอะไรให้เธอกินอ่ะ อย่าหวังนะ <laughs> ชายพเนจรนะคะก็นั่งลงในบ้านเขาทั้งรู้สึกหิวแล้วก็หนาว แล้วทันใดนั้นเขาก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ชายพเนจรคนนั้นจึงหยิบตะปูเก่าๆออกมาตัวหนึ่งออกมาจากกระเป๋ากางเกง รูปเป็นแบบนี้น้องแมวน่ารักมากเลย ไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ทำ และเขาก็พูดว่านี่คือตะปูวิเศษ เขาพูดว่าเมื่อคืนก่อนอ่ะผมทำให้ซุปเนี่ย ผมใช้มันอ่ะใช้ตะปูเนี่ย ทำซุปที่อร่อยที่สุดที่แบบ ซุปที่อร่อยที่สุดในโลกขึ้นมาได้เลยนะ แล้วหญิงชราก็ ซุปเนี่ยเหรอซุปตะปูเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องงี่เง่าแบบนั้นมาก่อนเลยในชีวิต ชายพเนจรก็พูดไปอีกว่าจริงๆนะครับ เท่าที่ต้องทำก็แค่ ต้มตะปูลงไปในหม้อแกงคุณอยากลองปะล่ะ แม้จะหญิงชราคนนั้นจะไม่เชื่อแต่ว่า ก็เขาก็อยากทดลองดูก็เลยบอกว่าเอาสิจะทำให้ฉันดู ทุกคน นิดหนึ่ง เอาตะปู ต้มในหม้อ <laughs> ก็ หลังจากที่หญิงชราคนนั้นนะคะ ได้ยินเขาบอกว่าก็แค่แบบเอาตะปูต้มในหม้อ หญิงชราก็แบบโอเค ก็ไปหยิบหม้อใบหนึ่งมาให้ค่ะ แล้วก็ชายพเนจรก็ ตั้งหม้อบนเตาแล้วก็หย่อนตะปูลงไป พูดว่า ตะปูเอ๋ย สนิมเจ้าเร็วเร็วไว ขออีกทีนะคะ ตะปูเอ๋ย สนิมเจ้าเร็วไว ต้มน้ำแกงใส ให้เราอร่อยกัน ตะปูเอ๋ย สนิมเจ้าเร็วไว ต้มน้ำแกงใส ให้เราได้อร่อยกัน ตะปูเอ๋ย สนิมเจ้าเร็วไว ต้มน้ำแกงใส ให้เราได้กินกัน ก็เพียงไปนะคะ และชายคนนั้นก็นั่งคอยเป็นเวลาสักพัก หญิงชราก็สงสัยแล้วก็อยากรู้ นางเดินไปเปิดฝาหม้อ ชายพเนจรคนนั้นก็พูดว่า เมื่อคืนก่อนอะ ผมเติมเกลือพริกไทยเข้าไปเล็กเล็กน้อย ทำให้น้ำซุปธรรมดากลายเป็นน้ำซุปดีๆขึ้นมาเลย ชายพเนจรคนนั้นก็พูดขึ้น หญิงชราคนนั้นน่ะก็เดินไปที่ตู้กับข้าว หยิบพริกไทยแล้วก็เกลือออกมา แล้วนางก็ชะโงกไปดูในน้ำในหม้อ ชายพเนจรคนนั้นก็พูดว่า แต่น่าเสียดายนะ ที่คุณไม่มีอาหารอะไรเลย เนี่ยถ้ามีหัวหอมสักหัว คงทำให้น้ำซุปดีๆดียิ่งขึ้นไปอีก ชายพเนจรก็พูดพร้อมกับลูบคางไปด้วย หญิงชราคนนั้นฟังแล้วก็บอกว่า ฉันน่าจะหาให้ได้สักหัวนะ อีกจะความอยากรู้อยากเห็นของนางก็เพิ่มมากขึ้น นางก็เดินเข้าไปในห้องเก็บอาหาร ชายพเนจรคนนั้นก็แอบลอดมองเข้าไป เราเห็นชั้นต่างๆเต็มไปด้วยอาหารเต็มไปหมดเลย ชายพเนจรก็คิดในใจ ขี้งกนะเนี่ย <laughs> แล้วเขาก็พูดต่ออีกว่า น่าเสียดายนะ ที่คุณน่ะ ไม่มีแครอทสักหัวเลย คือ ถ้าคุณใส่แครอทกับมันฝรั่งเข้าไปด้วยเนี่ย มันน่าจะอร่อยขึ้นอีกเยอะเลยนะ ถึงตอนนั้นน่ะหญิงชราก็เริ่มหิวขึ้นมาเล็กน้อย นางก็หายไปในห้องเก็บอาหารอีก แล้วก็ห่อผักสดออกมาเต็มแขน แล้วนางก็ปอกเปลือกแครอทและมันฝรั่งสับเป็นชิ้นๆ ชายพเนจรก็เทเข้าไปในหม้อ ซุปเนี้ย ท่าทางจะออกมาดีทีเดียวเลย แต่ผมบอกอะไรให้นะคุณ หญิงชราก็ถามอะไรล่ะ เพราะว่านางก็เริ่มหิวแล้วเสียงร้อง ท้องร้องแล้ว ถ้าได้เนื้อนุ่มๆสักหน่อยนะ คงเป็นแบบซุปที่รสชาติยอดเยี่ยมไปเลยนะ <laughs> คราวนี้หญิงชราก็วิ่งเก็บเข้าไปในห้องเก็บอาหาร กลับมาพร้อมกับเนื้อสันก้อนเบ้อเริ่ม นางก็เริ่มหั่นเนื้อไปชายชราก็ใส่ลงไปในหม้อ ถึงตอนนั้นน่ะซุปก็เริ่มส่งกลิ่นหอมฟุ้งแล้ว แต่ชายชราก็ชายพเนจรก็พูดไปอีก <laughs> ชายพเนจรก็พูดไปอีกว่า แต่น่าเสียดายนะ ที่เราต้องกินแบบซุปกับโต๊ะเปล่าๆผมว่านะถ้าเรามีแบบ การตกแต่งโต๊ะที่ดี ซุปนี้น่าจะอร่อยขึ้น หญิงชรานางก็โอเคได้หยิบผ้าปูออกมาหยิบจานกระเบื้องที่สวยงามออกมาตั้งจัดโต๊ะสวยงาม เสร็จแล้วนะชายพเนจรก็ยังพูดต่อไปอีกว่า น่าเสียดายนะ ที่บ้านคุณไม่มีอาหารอะไรอื่นอีกเลย ถ้าได้ขนมปังดีๆสักหน่อยคงทำให้ซุปอร่อยเนี่ย ซุปอร่อยอร่อยอันเนี้ยกลายเป็นซุปที่วิเศษไปเลย หญิงชราก็วิ่งกลับเข้าไปในห้องเก็บอาหารอีก แล้วก็หยิบขนมปังออกมา ในที่สุดชายพเนจรก็ถอนหายใจและส่ายศีรษะ ผมคิดว่าน่าเสียดายนะ ที่เราไม่มีเหล้าองุ่นกินกับซุปอะ เหล้าองุ่นจะทำให้หญิงชราก็คือวิ่งไปแล้วหลังจากยังพูดไม่จบเลยแต่วิ่งไปแล้วแล้วก็ พูดตะโกนพูดออกมาว่า ฉันเชื่อว่าคงมีเหล้าองุ่นดีๆสักที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เดินกลับมาพร้อมกับเหล้าองุ่นแล้วก็แก้วอย่างดีอีก2ใบ ผมว่าตอนนี้ซุปคงจะได้ที่แล้วแหละ ชายพเนจรคนนั้นก็ค่อยๆตักตะปูขึ้นมาเก็บอย่างระมัดระวัง หญิงชรากับชายพเนจรคนนั้นก็นั่งกิน รับประทานอาหารมื้อใหญ่ด้วยกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็อิ่มแปร่ แล้วทั้งสองคนก็นอนหลับไปในคืนนั้น ทุกคน คิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงคะ <laughs> ซุปตะปูมีใครเดาถูกไหมคะ <laughs> ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยว่าแบบซุปตะปูจะเกี่ยวกับอะไรนะ ก็เป็นเรื่องที่เกินคาดนะคะ แล้วก็น่าสนใจมากๆ ก็ ใครอยากให้เราเล่าเรื่องไหนอีกในครั้งหน้าหรือว่าแบบ อยากให้ทำอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ฝันดีนะคะ